สวัสดีค่ะ โรตีนะคะ วันนี้ก็หลังเลิกงานค่ะ ก็เลยมาแวะเยี่ยมชมสวนผักค่ะ พอดีว่าออเดอร์ผักของคุณพี่คนสวยไว้นะคะ ก็เลยมาเห็นสวนผักแล้วแบบว้าวมากอะคนอะไรก็ไม่รู้ขยันนะแล้วก็ปลูกแบบออกมาแบบดูดีทำสวนเป็นระเบียบอะค่ะ ก็เลยขออนุญาตพี่เขาถ่ายวิดีโอค่ะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวโรตีพาชมสวนนะคะ ระหว่างที่รอพี่เขาเก็บผักค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นมะระนะคะ แล้วก็เป็นลูก ลูกอะไรนี่เตือนน้องเหลียกไม่ถูกฟักฟักฟักแมว ไม่มะระไง ไม่ไม่ลูกกลมกลมกว่าเนาะน้ำเต้าเหรอคะเดี๋ยวโรตีพาไปดูใกล้ๆนะคะ ลืมบอกค่ะพี่แกคนใต้นะคะ อาจจะมีอาจจะมีแหล่งใต้กัน เดี๋ยวโรตีแปลให้ฟังนะคะ บางส่วน นี่ลูกนี้สุกแล้วค่ะ เก็บไว้ทำเมล็ด นี่ค่ะ นี่เป็นฟักทองนะคะ ลูกอ่อน มีถั่วค่ะ นี่เป็นมะระขี้นกนะคะ พี่เขาทำเป็นระเบียบมากๆเลยอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ นี่ในตะกร้าน้อย น่ากินมาก สีเหลือง ข้างๆก็จะมีเป็นต้นพริกนะคะ แล้วก็เป็นใบแมงลักค่ะ ทางนี้อีกหน่อยนึงก็จะเป็นองุ่นนะคะ พริกค่ะ พริก โหระพา กะเพรา นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ อือหือ มะเขือยาวค่ะ น่าเอาไปเผามาก มะเขือยาวกับมะเขือ มะเขืออะไรไม่รู้แต่มันคือมะเขือค่ะ โอ้โห น่ากินมาก เอาไปลวกกะทิเนาะ ราดจิ้ม นี่ค่ะ อย่างมะเขือคลิปก่อนๆที่โรตีทำอ่ะ มันก็จะแพงมากนะคะ สี่หกลูกสี่ลูกหกลูกเนี้ยที่ที่ร้านนะคะ ที่ร้านที่เราซื้อน่ะ มันก็จะแพง อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักนะคะ ไว้รดผักค่ะ อันนี้ก็อีกซุ้มหนึ่งค่ะ อลังการมาก องุ่น โอ้ย ดูพื้นหินยังสวยเลยค่ะ ปูแบบว่าสวยข้างๆก็จะมี นี่ค่ะ เป็น เป็น เป็นทานน้ำเล็กๆนะคะ นี่ต้นเอาน้ำในนี่รดจ้ะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เลยค่ะเนี่ย พี่เขาบอกเอาน้ำใน ใน ในลำธารเนี่ยนะคะ มาลด มันก็จะไม่มีเป็น เป็นตะกอนหินปูนนะคะ เกาะตรงหน้าดินนะคะ โอ้ยลูกเบลเลอร์เลยค่ะ โอ้ยโรตีอยากออกจากงานเดี๋ยวนี้เลยมาทำสวนผัก ก็จะเป็นสระบัวนะคะ ใบบัวบกอะค่ะ ยาวมากแบบหืม เนี่ยค่ะ ยาวแบบ เด็ดยอด อืม กินกับขนมจีนเนาะ นี่อีกกอหนึ่งค่ะ มีต้นไผ่ด้วยค่ะ โอ้ยมีทุกอย่างค่ะ ที่นี่มีทุกอย่าง อันนี้คุณนายตื่นสาย มะกรูดบานชื่น ต้นนี้ต้นอะไรไอ้เนคทารินเนี่ยเนาะเฟียสิกเหรอ พี่ปานี่ต้นอะไรเฟียสิก ลูกท้อค่ะนี่ค่ะ ลูกไม่ท้อค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกซุ้มหนึ่งค่ะ อันนี้เป็น ต่อมาจากหลังคา หลังคาด้า อ่า ของเป็น กระท่อม กระท่อมที่ไว้เก็บของอะนะคะ เก็บอุปกรณ์ทำสวนนะคะ โอ้ยมะเขือเทศเยอะมาก อ้ายกระถินค่ะ มะละกอ นี่ก็จะมีมะเขือเทศนะคะ หลายสายพันธุ์เลยค่ะ มะระค่ะ จะมีเป็นแปลงผักนะคะ อันนี้ถอนไปแล้วกำลังลงใหม่ก็จะมีผักชี มีผักคะน้าค่ะ ผักชีใบเลื่อยค่ะ ใบชะพลู โอ้โห อยากกินเมี่ยงคำขึ้นมาทันทีทันใดเลยค่ะ จะเป็นแปลงที่ เตี้ยลงมาหน่อยนะคะ ก็จะมีดอกไม้ มีถั่วแซมต้นใหญ่เนี้ย พี่เขาบอกสรรพคุณมาค่ะ ว่ามันเป็นคะน้านะคะ ของฝรั่งที่นี่อ่ะ ทนหนาวด้วย แล้วใบมันใหญ่มาก เวลา เวลาใครมาเก็บผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ใบอันเนี้ยห่อแบบเลิศอะ เหมือนใบตองเลย อันนี้โรตีก็จะทึ่งมาก ถั่วเนี้ยดอกสวยค่ะ เนี่ย ถั่วเป็นถั่วแขก ถั่วฝักแบนน่ะนะคะ แต่ดอกมันก็จะมีตรงนี้สี สีส้มค่ะ แล้วก็จะมีต้นหนึ่งพี่เขาบอกว่ามันเป็นสีม่วงอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้ย นี่ค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ ด้านหลังสุดตรงนู้นก็จะเป็นบรอกโคลีนะคะ ตรงนี้ซุ้มนี้ก็จะเป็นแตงกวาค่ะ เข้าไปดูกันหน่อย เข้าไปดูแตงกวาค่ะ โอ้ยไม่ใช่แตงกวาโรตีบอกผิด มันเป็นถั่ว ถั่วสีม่วงค่ะ นี่ไงที่ดอกสีม่วง ถั่วสีม่วง อ่า ตรงนี้แตงกวาค่ะ นี่ ตรงนี้มันคือแตงกวา นี่มันมาแอบอยู่ข้างล่างนี่เอง นี่ตรงนี้ก็เป็นแตงกวา แตงกวากับแตงร้านแตกต่างกันยังไง อันนี้น่าจะเป็นแตงร้าน นี่ค่ะเป็น เคปีสเป็นฟักทองค่ะ สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะหมดจากผักแล้วก็แวะมาหาดอกไม้นะคะ ดอกอะไรเนี่ยสวยมาก บ้านโรตียังไม่มีค่ะดอกแบบเนี้ย ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวต้องไปหามาปลูกบ้าง นี่ค่ะตะกร้าผัก อย่างสวยงามเลยค่ะเนี่ย มีเป็นผักรวมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่รู้กี่อย่างค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ของแถมก็ถูกใจมากเลยค่ะ กระถินค่ะ ภาษาใต้เรียกสตอเบานะคะ นี่ของแถม เจ้าของสวนน่ารักค่ะ <laughs> ชมสามรอบแล้วถึงได้กระถางนี้ค่ะ <laughs> กระถางต้นไม้ทำมาจากแกลลอนนะคะ มีหูหิ้ว มีที่ระบายน้ำออก คือแบบว่าไอเดียกิ๊บเก๋มากค่ะ โอ้ยโรตีดีใจค่ะ กลับบ้านดีกว่า ค่ะ ของแถมด้วยค่ะ ทั้งแจกทั้งแถมค่ะ เจ้าของสวนใจดีมากค่ะ เป็นผักแพรวนะคะ วันนี้โรตีจะไปทำลาบค่ะ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเอาไปปลูกแช่น้ำด้วยค่ะ พี่บอกว่า พี่เขาบอกว่ามันเป็นมันทนหนาวอะค่ะ ก็เลยลองดูค่ะ เดี๋ยวโรตีจะกลับบ้านแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปที่โรตีทำนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โรตีในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ